เธอดูข้างบน ทำไมมันชันอย่างนี้ ได้ยินเสียงอะไร โอ้ โอ้ ฉันอยากจะรู้จังเลย ข้างบนนี้มันมีอะไร มันมีอะไร มันมีอะไร มันเดินมากันจังนะฮะ โอ้ เหนื่อยอะแต่ก็ เนียนแพ้ค่ะ โอ้ โห อีจอตีโน โอ้ย เนี่ยเร็วๆ เนี่ยเร็วๆแต่กูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เรามาดูดอกทานตะวัน ป่ากัน นี่ นี่ไง จัวหรือตัวหรือแซงอือกะสปูหรือแซงอือ โห ดูมันไม่โฟกัสเลย เหนื่อยอะ เมื่อไหร่ว่าจะถึง
ที่ฉันจะมาพักที่แกจะขึ้นละ
ฮะ เธอก็พักไป ฉันจะขึ้นเธอเอ้ยทำไมหินมัน เธออย่างกับฉันมาปีนหน้าผาแล้วนะ ดู ดูตรงที่ฉันขึ้นเธอดูนี่ เธอดูนี่ ใครไม่ไปฉันไปละ เจอกันบนยอดนะ โอ้ โอ้โห มันไปทางไหน ทางนี้หรือ ทางนี้ ทางนี้ป่ะ เธอ ต้องเดินดีๆนะ เพราะมันชันมากเลยอะ ดูสิ มันชันอะฉันไม่กล้ามองไปข้างหลังแล้ว ฉันต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียว นี่ฉันเห็นอะไรบนนี้ด้วย จ๊ะเอ๋ โอ้ยดูดิ เฮ้ยน้องน่ารักมากเลย ดู และดู เออ น่ารัก ฮะ
ขึ้นทางนี้เหรอ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ อย่าบอกว่าฉันขึ้นทางผิด ใช่สิ ใช่ ฉันขึ้นทางถูก ถูกไหมวะ ถูกไหมเนี่ย เนี่ยมันไม่ใช่ทางนี้เหรอ ขอดูก่อน ฮะ โอ้ เฮ้ย
แล้วกูจะลงยังไง
เออ ไม่น่าใช่แล้วแหละ ไปต่อก็เหรอ เนี่ย จะลงยังไง อ้าย จะลงยังไงอะ ดื้อ เนี่ย ใช่ต่อก็เพื่อน
Oh my God.
นี่ นี่เหรอ
เออ
จูจีมั่วเชยตัวดินี่
โอ้ย
โอ้ น่ากลัวเลย
แหม แล้วตาหนอ บางอาจารย์เขาเก็บไว้ให้เลยนะ
เร็วๆ เดี๋ยวขากลับเราจะกลับยังไงเนี่ย โอ้ ขากลับใช่ กูต้องถอดรองเท้าอ่ะ ทำไมฉันต้องมาตกระกำลำบากอะไรอย่างนี้ด้วย อยู่บ้านๆ อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าสวยมากเลยอะ เดี๋ยว ขอดูวิวตรงนี้ก่อน
ว้าว จบเลยนะ จบชีวิตเลยนะ
เย้ โอ้โห เธอดูทางนี้ โอ้โห แม่เจ้า ขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้เนี่ย เย็นจังเหรอ
มีเซเว่นเด้อ มันจะแบกปูนขึ้น
เฮ้ย สวยมากเนี่ย เสาหน่อยก็ฮะ เสาหน่อยก็ตา เสาหน่อยก็ แล้วอันนี้คือยอดที่เราจะขึ้นไป
เหรอ
โห เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ กล้องไป
โอ้ย ละแม่นผู้ใดตั๋วกูมาเดินป่าเนาะ เดินง่าย เดินง่าย มือใหม่เดินได้ มือใหม่นี่ผู้ใด ขาใหม่เดินได้ อย่ามาหาตั๋วกันเด้อคุณพี่
สวัสดีครับ โอ้โห
เห็นฉันไหม
โบกมือครับ
แล้วเจอกันบนยอด เนี่ยเราขึ้นมา
นะฮะ วัยรุ่นเราก็มาใกล้ถึงละ
ดอกทานตะวันข้างบนเล็กๆ แล้ว
อีก 300 เมตรนะ ผมให้ทุกคนดูนะ เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ ปอฮะ นี่เราขึ้นข้างบนนี้ เราก็ไปดูนะฮะ เขาเรียกว่าดอยลังกา ไปนะ จัดไป let's go.
ทางไหน work กว่านี่ อ่ะ
ดูเรามาจากตรงนู้นน่ะ นู่นข้ามเขาลูกไหนมาก็ไม่รู้
ขาวๆนู่นไหมหมู่บ้าน เรามาจากตรงนู้น
ไม่เห็นไม่เห็นแล้ว แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็มาอยู่บนนี้แหละน่ากลัวชะมัดเธอแล้วเธอก็จะขึ้นนี่ไปข้างบนยอดนู่นอีก ฉันจะไปบนไอ้ดอกทานตะวันข้างบนละ กำลังสวยเลย คือตอนนี้ฉันเดินสองขาไม่ได้แล้ว ฉันต้องเดินสามขา โหมีขี้ด้วย ขี้นก เนี่ยดอกทานตะวันน่ารักมินิของฉัน ไฮ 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 ดูสิ มันเป็นหย่อมอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่ฉันไปไม่ได้ ทางมันชันเกิน ฉันขอช่อนึง ไปต่อค่ะ เธอฉัน
ตอนนี้คือไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วยเลยคือเสียวก้นอย่างเดียวเสียวสันหลังขึ้นก้นอ่ะ
ห้ามหงายหลัง หงายหลังนี่
อู้
อะไรอะ
เสียว
ห้ามหงายหลัง บอกให้หวังยี่ป๋อมาปีนเขานี่สิ ปีนง่ายมากเลยนะ ป๋อคงไม่มาหรอก ป๋อบอกง่ายเกิน
เสียว เสียว เสียวก้น
โอ้โห
เสียวสันหลัง
เธอมาปีนเขาบ้านเราสิ บ้านเรามีเขานะนะคะ
แล้วมันด้านเป็นก้อนหินแตกด้วยนะ
เหนื่อยนะ แต่ก็จะไป ถอยไม่ได้แล้ว อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ขึ้นไปถึงข้างบนมีมอไซค์ขึ้นมาเนาะ
โอ้ มอไซค์มีปีกนี่
มอไซค์ยังพอว่า รถใหญ่ขึ้นมานี่สิ
ภูกระดึงยังมีรถใหญ่ไปถึงเลย เธอดูนี่ โอ้
ที่เขาว่าจะสร้างกระเช้านี้สร้างหรือยัง
ไม่รู้อ่ะที่ภูกระดึงเหรอ เขายังอนุมัติกันไม่ได้มั้ง เขายังตกลงกันไม่ได้สิ อ๋ออยู่ จะก้าวขายังไงวะ ไม่รู้จะก้าวขาไปทางไหนเลย เธอ เสียวมาก น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวสุดๆ
แล้วจะลงยัง
เธอ มาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยมาทำอะไรที่นี่ เนี่ย เอ็งพาฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นั่นแหละ
สไลด์ก้นลง
แล้วเธอก็ดูรองเท้าฉันนี่ เธอดูรองเท้าฉัน แล้วเธอดูทางที่เรา แม่เจ้า เสียวมาก เธอน่ากลัวมากเลยอ่ะเนี่ย เรามาทำอะไรที่นี่วะ เนี่ย
พิสูจน์ชีวิต
พิสูจน์ชีวิตอะไร ไม่ได้ต้องการใช้ชีวิตพิสูจน์อะไรเลย เนี่ยมึงบอกดิ ใครเป็นคนบอกว่าจะขึ้นไปให้ถึงอ่ะ เออ ทีนี้ทำมาเป็น บ่น โอ้ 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 โห ขอตีขอเที่ยตาอื้อลอนเจไปเหรอวะ พอขอน้อยขอปลาตาเลย ไปไอ้เดอรอ จอดเนี่ย น่ากลัว น่ากลัว ดู อันนี้คือจุดเมื่อกี้ ที่เรามาถึงอ่ะ คือตรงนี้ ตอนนี้เรามาข้างบนละ ค่ะ กลัวก็ไป ดูทางสิ เมื่อไหร่จะเห็นยอด ยังก็เลยจ้าป่ะ ปอกก็
ยอดเด่นเนาะ ปอก
โอ้ สุดยอด อันนี้มันคือ มันไม่ใช่ดอกทานตะวันเล็กนะ คือดอกกระดาษแบบเล็กอะ น่ารักมาก เนี่ย โอ้ ดอกกระดาษแบบเล็ก โอ้เนี่ยเรามาถึงแล้ว ฉันเห็นยอดธงแล้ว ใช่ป่าวะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตีละครั้งได้ไหม ตีละครั้งได้ไหม
ได้
โห เรามา โหเรามาถึงแล้ว ตีนะ อันนี้เขาบอกว่าให้ <laughs> ไม่เห็นดังเลย ไม่เห็นดังเลย มันพังแล้วเหรอ โห อันนี้คือไปไหนต่อวะเนี่ย มันมีแค่นี้ทุกคน เราขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ เราขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้
เอาไว้ไปต่อเต้อ่ะเหรอ
เราขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ โอ้
ไอ้ที่บนมาเนี่ย ขึ้นถึงกันหมดเลยนะ อ๋อจะป้าเนาะไอ้ที่เคยกินอ่ะ
เดี๋ยวไปจง
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหม
เนี่ยหันมา
เดี๋ยวไม่มีแล้วเนาะ
เออฉันไม่ได้ถ่าย รูปฉันถ่ายวิดีโอ
เหรอ
ใช่ โห มาโคตรเหนื่อย ไปใช้ตอนไหนจ้ะ เนี่ยอุ้งไงไป one day เหรอ
ด้วยจ้ะ
ฮะ
ไอ้ด้วยอ่ะ
เออถ่ายด้วยจ้ะ
โอ้มันเองตัวปืนฮะ
มีคนมากางเต็นท์นอนเหรอ
เหรอ
เหรอ
เออนะ
ตือ
ไม้ค้ำเสาน่ะ
ตัว
ไม้ค้ำเสาข้างล่างน่ะ
ดูจีป๋อจีเลยเหรอ อ้าว มีคนนอนตรงนี้ด้วย มั้ง ตอนกลางคืนอะขึ้นแล้วลงไม่ได้อะ
เฮ้ยขยันแบกขึ้นมา
ไป เนี่ยมานี่
กูบอกกู
เนี่ยก็เราเชิญเนาะเนี่ย
ฮะ
เอ้ถ่ายก็มูนตีจอเนี่ยเก๋ตีฮะ ตี เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ อันนี้คือ สิ่งที่เราขึ้นมาทั้งวัน เพื่อสิ่งนี้ มันมีแค่นี้แหละ
ปกติจะไปโอเตะ
แต่ว่าทางนี้ไม่รู้ไปไหนอ่ะมันเป็นเส้นทางไปอีกอ่ะ ไปโอเต้ใครมาโอเต้ข้างบนเนี่ย
ว้ามาด่าไง
แล้วขนกลับไปยังไง
อ๋อเราคนกลับพระพุทธอ่ะ
หรอ มาโคตรเหนื่อย นี่ อุ้ยแต่ว่าก็วิวดีมากนะ
ใช่ปั๊บ
วิวดีมาก
ปั๊บพอเราเลยเทตัวนี้ละ
ต้อง ลองมาสักครั้งนึง นี่มันมีทางลัดนู่น เห็นไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่เห็นละ
ลัดเลย
เราไม่มีไกด์นำทางแต่ว่าเราจะกลับทางเดิมไม่ได้นะเพราะว่าทางชันเกิน อันนี้เป็นอีกทางลัดทางนึง
ไม่ใช่ทางลัดทางลัดนะ ที่สวยนะ
<laughs> ไม่รู้ลัดหรือเปล่า ลัดกางเกง
อ๋อที่จริงวะ
ว้าว ขอแวะข้างทาง้
โอ
เนี่ยอย่าเพิ่ง มีเสียงย้อนไหม <laughs> ยายา พี่เพลงเกี่ยวที่เต่าเลยที่เต่า
ลมแรงกว่าเดิม
บ๊ายบาย
จวงเรา
มาอยู่แค่ไม่ถึง5 นาที
จวงเราเนาะไปจงกิน เนาะไปจงสมัยเมื่อก่อนอะ เหรอ
นี่เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยหน่อย
หลักตู้
<laughs>
บ้าสีเกียเลย
มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
ใครบอกมาว่ามาไม่ถึง
ไหน มึงบอกว่ามึงจะพากูไปแม่กำปองไม่ใช่เหรอ
ใครบอกมาว่ามาไม่ถึง
โอ้นี่มีคนมานอนด้วยนะทุกคน นี่ มันหนึ่งตัวปือฮะเนอะ
โอ้ จวงเราเนี่ยพอลาเตะกินถึง
เนี่ย โอ้ดูสิ จงเกานี่ดอกกระดาษ เล็กๆ นี่
ฉันว่าฉันจะซื้อ ไม่ใช่คาเมล่า
ยังมั่วยุ่งยอห้ามันเชยฉายุ่งเกียปะ ดูทำไมก้อนหินมันถึงเป็นสีขาวอย่างนี้วะ ไป
ฉันจะซื้อกล้องอัลต้าเอ็ก
ไป อีเพียวเจ้าเราจีไรอ่ะ คลา โอ้ยไปเจ้าเหาไปเจ้ามง
โอ้
มันลัดใช่ไหม มันไปถึงข้างล่างเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราไปไอ้ตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ไปแม่กำปองช่วงที่4-5 โมง มันจะมีแสงสว่างไงเป็น
อ๋อมันมีไฟใช่ไหม
ใช่
เออฉันก็คิดอย่างนั้นแหละฉันก็เลยบอกว่าให้มานี่ก่อน
เป็นช่วงที่แบบกำลังน่าถ่ายรูปอะ เพราะช่วงเช้ามันไม่ค่อยมีแสงไฟอะไรไง หรืออย่าไฟธรรมดาเหอะ
เออ
นี่อยากก็เป็นยอเป็ดฮับเบิร์หมด
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนคืนคือมันเป็นชุมชนที่แบบ
โอ้เธอดูสิ
ติดกันอะ
ดูมันเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว ซูมซูมซูม
เนี่ย
ซูมแล้วก็ขยับไป
จงเกามั่วหิมะปงเอครั้ง
เออ เขาภูหิมาลัยนะ
หรือหยีโฟกัสเลย นี่เรามาจากตรงนู้นมานี่แล้วนะ เออ คือเท่าไปเออใช่จีรีวิวอ่ะ ถ่ายอื้อจ้ะ
Tau cho kỹ trong cái review tao cho cái gì cứ chỉ nhớ để vấn đề.
nhớ họ tư để
Đó.
Họ tư họ thi vào ta là nhỏ nhỏ họ đỡ xíu mua chi ấy.
Mà để đua khỏi ứ tua hao hả?
<laughs> แต่ว่าถ้ากลับทางเดิมอ่ะ
อันตราย
อันตราย แล้วก็รองเท้าฉันมันไม่
อำนวยความสะดวก
อำนวยต่อกัน ไปเส้นทางนั้นแล้ว แค่ดูก็ขาสั่นแล้วเธอ
ขึ้นมาก็เสียวก้น
<laughs> เออนี่ใช้เฮได้หน่อย ได้หน่อยเยอะอ่ะเดี๋ยวซื้อน่ะไม่ยก
สามารถ
หาพอเยซื้อ
tao tao
เออ
อ๋อที่
อะไรอ่ะ
เลยอ้อมมือข้าต่ออ่ะ
อ๋อขอจอเกะปะตา
เออ
จอเกะปะตาที่ก็เตรียมว่าทางลัดตัวนั้นน่ะ
เออ
เอาวะ ไปก็ไป เนี่ยจั่วเลยไปอ่ะ อยู่จงตู้ฮะ
เจอรัวเลี้ย
ฮะ
เจอรัวเลี้ยเรียกรัวได้ เห็นใจเกียร์เจีย เจอเจ้าเก๋มั้ง
เออ มันจะไม่มีทางแยกเนาะ
ไม่
หวังว่ามันจะไม่มีทางแยก เราจะได้เดินไปเรื่อยๆ นี่
มาปือ
มีคนมานอนด้วยเนี่ย แล้วเขาก็ทิ้งขยะไว้ข้างบนด้วย
เจ้าหน้าที่นะครับ
ใค รขึ้นมานะ อย่าเอาขยะขึ้นมานะถ้าคิดว่าเอาลงไปไม่ได้อ่ะ
วอนเจ้าหน้าที่
คุณกำลังทำร้ายธรรมชาติอยู่ โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลย นี่มีคนมาแคมปิ้ง นอนอยู่แถวนี้ด้วยนะ เตาลัวปืนเลย หาหยงหรือหาหยง
นิ่งจงมาที่เต้าลัวเหรอ
โอ้นี่จงเหรอเตาลัวเลย
ไม่ได้ด่าเฮีย
มันเองตัวเจ้าควานเด้อ
ที่ชุบไปลูก
<laughs> โอ้ มีคนถอดถุงเท้าทิ้งไว้ด้วยนะ คุณจะฝากไว้ให้นางทำไมเนี่ย ออกดอกเป็นถุงเท้าเฉยเลย โว้ไงไปต่อนอกรอไปต่อนอกวะ เมื่อทางลัดไปหกก็ ไปหกก็เราไปหนออ่ะ
ไปขอละ
ไปหนอใช่ไหม เออนี่ไงรอยเท้าใหม่ๆ
ขอบคุณในความใจดีที่ฝากถุงเท้า ทีหลังไม่ต้อง
<laughs> ทีหลังไม่ต้อง เนี่ยไอเนี้ย เมื่อก่อนอะ ที่ไร่เราก็มี
ใช่
เนี่ยอันแดงๆเนี่ย แต่เดี๋ยวเนี้ย
ไม่มีละ
หาไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเหลือตัวชั่ว
ตัวชั่วมั่ว
เอ นู โอ้ไปหนอนนะ ไปดู ไปดู ไปดู
ฉันว่านี้ไม่น่าใช่นะ
ลงไป
ลองเล่นจ้า
เนี่ยเธอไปก่อนเลย ก็เจาะหมู จีเป้าเก๋อะ
เจ้าชวนนั่นเลยเนี่ยเนี่ยนะอันไหนไหน
พี่รอด้วย
เกือบเละเกือบเลี้ยวแล้วเกือบเลี้ยวแล้ว โย
เนี่ยเร็วๆ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไป กับปอง
เกือบเลี้ยวขวาแล้ว
วันนี้เราจะไปถึงไหมเนี่ย แม่ง
ตาก็หายย่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เยี่ยมมาเยอะ ตาเสียชื่อเลย
รอด้วยพี่ ขอฝากชีวิตไว้ด้วยหนึ่งสองคน เร็วเนี่ยเร็วเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยค่ะไปเลยพี่นำไปเลย
ไม่นี่ของนี้ นี่ปกติเดินบ่อยก่อน ปกติไม่ค่อยเดินนะพี่ แต่ใจลูกเก่งนะฮะ
อ๋อ ลงเลยลูชิตะอะ
ปกติไอ้มาบ่อยครับ
อะไรอยากจะนิ่งย้อนหน่อยเนาะ
แล้วก็หลงอย่าง
ก็ลง
ใช่ละไอ้ถนนลอยฟ้าเมื่อกี้ไหนจี
โถ่เอ้ย แสดงว่าทางนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ โอ้ โอ้เจอนี่ไปมั้ยเด็ โอ้นี่ไปเดี๋ยวกันเหรอ ห้ามทิ้งขยะ แต่ว่าขยะนี่เต็มเลย ยังกับกระทะตัววะ
เมนูพิเศษนะ
ทอดไข่ได้ ผู้ใดมานอนนี่ ปอนอก็ตัวเก๋เต็งเกอฮะ
แล้วมาเนี่ยเดี๋ยวคือ เดี๋ยวก็เติมเดี๋ยว
โอ้
โอ้โอ้
<laughs> โหทำอย่างดีเลยอะดู ก็ให้มงย้อรอกระหลงย้อ
กระหลงเนาะ มันจะกระหลงเนาะมงดีมงน้อยน่าเจ
แสดงว่าเพิ่งมาใหม่ๆแน่เลย
ดูลู
รอยฟืนยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ตอนล่วงเนาะ
กูให้เยอะจอที่เหลือเงียเดินป่าเหลือวิ่งตัวตั้งแคมป์ปือซัว ที่เหลือชอบมาเป็นกลุ่มอ่ะ จะมืดแล้ว
นี่แหละที่เราไม่กินข้าวเนี่ย เราเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเผาผลาญเซลล์ที่
เออ
ไม่สมบูรณ์
ดูหลักการอีกแล้วนะหลักการอีกแล้วนะ
ตาย มันเป็นสูตร จริงๆมันจะทำให้เราดูเด็ก
ให้จ่ายเถอะถ้างั้นคนทั้งโลกก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ไม่ มันไม่ใช่ว่าไม่กินมันต้องกินบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินตลอด
เออฉันรู้จัก IF ไหม
เออนั่นแหละที่
เออประมาณนั้นแหละมั้ง
นั่นแหละ
เนี่ยรู้น้ำจุกอ่ะขอกินน้ำก่อน
เฮ้ยเขากินน้ำสุด
เนี่ยก็ตัวไปก็ส่งตัวหัวฮะ นี่เราเจอดอกกระดาษเล็กๆแล้ว น้องเจอดอกกระดาษอันเล็กอ่ะ
โอ้อันนี้ทางใหม่
กินนมไหม
เขาเออกินนมได้ตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวฉันแกะให้กิน ยังเราจะได้ลดลงจะได้ไม่หนักกระเป๋า
โอ้จงเกาเปจงทางเบิดเกียเนาะ
เนาะ
อืม
ช่วงโควิด ไปสิ